วันพฤหัสบดีที่ 13 พฤศจิกายน 2568 เวลา 8 นาฬิกา เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด นำโดยนายสถิตย์ ศรีสงคราม ปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยพนักงานกองการเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมพิธีถวายราชสักการะวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ประจำปี 2568 จังหวัดร้อยเอ็ด โดยกำหนดให้วันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของชาติไทย ให้ประชาชนและคนรุ่นหลังได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยมีนายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธี พร้อมนำข้าราชการ ตุลาการ หัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ หน่วยงานภาครัฐ และองค์กรภาคเอกชน ร่วมพิธีในครั้งนี้ ณ หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด